สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ถอดดุมดุมล้อนะครับ กับตัวแกนเพลานะ ดึงออกมานะครับ ไอตัวนี้มันคดนะเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับชุดนี้ เปลี่ยนชุดแกนเพลาดุมล้อนะครับ แล้วก็เสื้อ เสื้อลูกปืนนะครับ เรามาดูข้างหลังกัน นี่นะครับ ข้างหลังอตอนแรกจะมีตัวเบรกนะครับนี่ สายเบรกนะ ดึงก้ามปูตัวนี้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ อันนี้นะครับเซ็นเซอร์ นี่น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ เอ บี เอส หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะครับ อ่ะเซ็นเซอร์หนึ่งตัวนะ แล้วก็มีน็อตสี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่น็อตหน้าแปลนนี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการคลายออกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะอันนี้สายน้ำมันเบรกนะครับอ่ะเข้าแม่ปั๊มนะ เดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้โล่งๆเลยนะครับแล้วก็คลายน็อตสี่ตัวแล้วก็ดึงออกมานะครับ น็อตรู้สึกว่าน่าจะเบอร์สิบสี่นะครับสิบสี่หรือสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราทำการถอดกัน โอเคครับไปทำการถอดกันเลยครับ นี่นะครับ ผมถอดทุกอย่างออกหมดแล้วนะน็อตแล้วก็ตัวยึดหน้าจานตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการดึงออกมานะครับดึงเฉยๆนะดึงออกมาก็หลุดละตอนนี้โอเค นี่นะครับ จะเป็นแกนยึดหน้าแปลนแค่นี้นะนี่ยึด นี่ครับ นี่จะเป็นเบ้านะครับ โอเค ไอจุดที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับจะมีชุดนี้ทั้งแกนเพลาแล้วก็เสื้อลูกปืนตัวนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นของใหม่นะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนนี่แกนเพลายกเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาสตั๊ดตัวเดิมนะครับมาใส่นี่นะ ใส่นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ เสื้อลูกปืนนะครับก็จะสวมใน ลักษณะลักษณะนี้นะ ให้มันอยู่ลักษณะนี้แล้วก็ใส่เหมือนกันครับเนี่ย โอเคครับเราไปทำการ เปลี่ยนกันครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ เอาเพลาดันเพลาออกนะครับ โดยเครื่องอัดไฮดรอลิกเนาะ แล้วก็จะดัด อัดไอตัวเพลากับตัวเสื้อลูกปืนออกนะครับ ตัวนี้มันก็จะออกมาทั้งยวงทั้งแกนเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาอัดที่ร้านนะครับ เพราะว่าเครื่องมือผมไม่เพียงพอเนาะ ก็เอามาอัดออกนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีขั้นตอนการอัดคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าลักษณะการเอาออกแล้วก็เอาใส่มันเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ มาดูหน้าตาหลังจากเอาออกนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแกนเพลาตัวเก่านะครับ แล้วก็ตัวเสื้อ ลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ โอเคครับ อันนี้ผมก็เอา เพลาไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็เสื้อแบริ่งตัวใหม่นะในสภาพใหม่เลย จะเราจะทำการใส่ประกอบเหมือนเดิมแล้วนะครับไป เราจะมาเทสกันว่ามันจะหายคดไหมโอเค อ่าครับ หลังจากที่เราใส่แกนเพลาเข้าไปในตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่ม ทำการใส่น็อตนะครับ อ่า น็อตตัวหลังนะ เบอร์สิบสี่นะครับ ทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็จะประกอบไอชุดพวกสายดึงก้ามปูนะครับ สายเบรกนะ แล้วก็ตัวไอสายเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็สายน้ำมันนะ ก็คือเราประกอบทุกอย่างที่เราถอดไปตอนแรกนะครับ อ่า โอเค ก็คลิปอาจจะไม่ชัดนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เก่งไหม เก่งไหมคะ ออกไปเลย ออกไปเลยเนี่ย ไม่กลัวหงายหลังเลย เอาคอยดูนะคอยดูนะอ้าวเป็นไงล่ะ ป้ายอถึงเลย ดึงดึงดึงอ้าวดึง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 อ้าวดึงดึงดึงอ้าวพลอยพลอยพลอยอ้าวพลอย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 ดูนะพลอยดูนะดูนะพลอยโอ้โหโอ้โหทำไมอ่ะถือถือถือไปเลยทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร โนโนโน เอาพลอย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 ดูนะอันนี้อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหมนะถือถือเลย พลอยพลอยพลอย พลอยพลอยพลอยอ้าวพลอยดูนะพลอยพลอยดูนะพลอยดูนะมันจะกินแล้วนะ
อ้ำอ้ำจะอ้ำอ้ำเร็ว
เอาพลอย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 จะไปชิ่งเหรออันนี้อันนี้ถือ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  ถืออันนี้แม่เปิดให้ ดึงดึงจะตกไหมเราอ่ะ อ้าวโอ้โหกินปลาด้วยเหรอ โอ้โห พอยัง
ไปบ้านแล้ว
ไม่กินข้าวเลย เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว อ้าวพอดูนะพอดูนะพอดูนะ
กินข้าวกัน
อ้าวพอ
วางไม่กินกินเองนะ
บ๊ายบาย พลอยพลอยพลอย พลอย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 
ต่อมาครับขั้นตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำการทยอยประกอบ ผ้าเบรกนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็ตั้งระยะการเบรกการดึงก้ามปูนะครับให้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะ อ่ะครับก็ accessory ก็ถอดเหมือนเดิมครับจุดไหนที่เราถอดไปตอนแรกเราก็ทำการใส่คืนตำแหน่งเดิมให้หมดเลยครับ ตัวนี้ก็ ทวนขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ต้องขออภัยด้วยครับที่คลิปต้องตัดจบไวเนาะเมื่อกี้หลังจากเราใส่ผ้าเบรกเสร็จเราก็ใส่ล้อนะครับ ต่อมาเราจะเอาไปวิ่ง test นะครับ อันนี้เป็นลักษณะการวิ่ง test นะ ก็รถอาการมาก็คือล้อส่ายนะครับ อันนี้เราเอามาวิ่ง test แล้วมันไม่เกิดปัญหานะครับ ก็คือล้อสามารถวิ่งตรงได้ปกตินะ อาการที่เจอคือล้อวิ่งส่ายเพราะว่าตัวเพลานะครับ ตัวเพลาเพลาดุมล้อครับล้อหลังอะมันเกิดการคดมานะครับ เกิดการชนมาเนาะอันนี้ก็ลูกค้าก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าคลิปไม่ละเอียดไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามแก้ไขและปรับปรุงใหม่ให้ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ